เริ่มใช้สิทธิประกันสังคม รักษาโควิดในร้านยาเจอแจกจบได้แล้ว บอร์ดประกันสังคมผ่านมติใช้สิทธิประกันสังคมในร้านยาเจอแจกจบนะครับรักษาโควิดผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวแล้วนะครับที่ผ่านมากรุงเทพมหานครแชมป์นะครับมีผู้เข้ารับบริการมากที่สุดรองลงมาเป็นชลบุรีเชียงใหม่ขอนแก่นนครราชสีมาและสงขลาครับ นายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีนะครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เปิดเผยว่าการบริการเจอแจกจบในผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่ได้มีอาการหรือมีอาการไม่มากโดยร้านยาครอบคลุมทั้งสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทสิทธิข้าราชการกรมบัญชีกลางสิทธิพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและล่าสุดสิทธิประกันสังคมซึ่งผ่านมติคณะกรรมการประกันสังคมเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับ การเข้าสู่ระบบการรักษาและติดตามเฝ้าระวังเป็นมาตรการสำคัญในการลดอัตราการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตจากโควิด ที่ผ่านมาสปสช.ร่วมกับสภาเภสัชกรรมเพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงระบบการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และบริการผู้ป่วยนอกแยกกักตัวที่บ้านหรือเจอแจกจบในกลุ่มสีเขียวที่ไม่มีอาการหรือมีอาการไม่มากโดยร้านยาที่มีความสะดวกและรวดเร็วไม่ต้องเดินทางไปรับบริการที่โรงพยาบาลที่ช่วยลดความแออัดและการแพร่กระจายเชื้อได้ หลังจากที่ได้เริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับจากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ เมษายนมีร้านขายยาเข้าร่วมระบบบริการเจอแจกจบและขึ้นทะเบียนกับสปสช.แล้วจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง แห่งครับให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน ห้าพันสิบ รายบริการ ห้าพันยี่สิบสอง ครั้งครับทั้งนี้นะครับกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้ารับบริการมากที่สุดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับรองลงมาอีก ห้า จังหวัดคือชลบุรี หกร้อยหกสิบแปด ราย เชียงใหม่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ราย ขอนแก่น สามร้อยเก้าสิบห้า ราย นครราชสีมา สองร้อยแปดสิบสอง ราย และสงขลา สองร้อยห้าสิบห้า รายครับ และด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับระบบยังต้องการความร่วมมือจากทางร้านยาเพื่อเข้าร่วมให้บริการผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้านโดยร้านยาเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้นะครับมีร้านยาแจ้งความประสงค์เข้าร่วมให้บริการแล้วกว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศสปสช.อยู่ระหว่างขึ้นทะเบียนร้านยาเป็นหน่วยบริการครับ